กระบี่เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ภายใต้คำขวัญประจำจังหวัด ถิ่นหอยเก่า เขาตระหง่าน ธารสวย รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน สวรรค์เกาะพีพี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ บริหารจัดการภายใต้การนำของนายสมชาติไกรแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ นางสาวสินีนาฏอารี นางวันดีเกตแก้ว และนายต่อตระกูลพรหมนุ่น แบ่งโครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็น เก้า กลุ่ม และ หนึ่ง หน่วย มีจำนวนข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน นักเรียนในเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า คน กำหนดทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันเป็นค่านิยมองค์กร คือ ซื่อสัตย์สุจริต จิตบริการ ทำงานเป็นทีม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีเขตพื้นที่บริการครอบคลุม แปด อำเภอของจังหวัดกระบี่ จำนวน สองร้อยห้า โรงเรียน ประกอบด้วย อำเภอเมืองกระบี่ สามสิบสี่ โรงเรียน อำเภอเหนือคลอง สามสิบห้า โรงเรียน อำเภอเขาพนม ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน อำเภอคลองท่อม สามสิบสี่ โรงเรียน อำเภออ่าวลึก ยี่สิบแปด โรงเรียน อำเภอปลายพระยา ยี่สิบ โรงเรียน อำเภอลำทับ สิบเอ็ด โรงเรียน และอำเภอเกาะลันตา ยี่สิบสอง โรงเรียน โดยจัดตั้งเป็นเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า เครือข่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ และเป็นกรอบในการดำเนินงานให้สอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนบริบทความต้องการของพื้นที่ ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานระดับสากล มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาตามขอบข่ายงานสี่ด้าน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ใช้เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง สิบเก้า เครือข่ายเป็นฐาน ในการขับเคลื่อนการนำนโยบายสู่การปฏิบัติให้เกิดสัมฤทธิ์ผล รวมทั้งประสานความร่วมมือจากหน่วยงาน องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ช่วยสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาในทุกมิติ ส่งผลให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบกับบริบทความต้องการการพัฒนาเชิงพื้นที่ สู่การกำหนดนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ภายใต้แนวทางการพัฒนา เรียนดี มีความสุข สร้างการรับรู้ ความเข้าใจให้กับผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดทุกระดับ เน้นย้ำความสำคัญในการดำเนินงานตามนโยบาย รวมทั้งวางระบบการกำกับติดตามเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างจริงจังและบรรลุเป้าหมาย บริหารจัดการด้วยรูปแบบกระบี่คม ใช้หลักความรู้ หลักความร่วมมือ หลักเหตุและผล หลักธรรมาภิบาล และหลักการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ให้เป็นองค์กรคุณภาพ จากความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นเครื่องมือสำคัญ กระบวนการทำงานที่เป็นระบบ ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการใช้ทรัพยากรทางการบริหารอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด สื่อสาร สร้างการรับรู้และกำกับติดตาม การนำนโยบายสู่การปฏิบัติในทุกมิติ ส่งผลให้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ดังนี้ ผลการประเมินตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy คิว พี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการประเมินตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ พี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา กตปน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณภาพดีเยี่ยม รางวัลการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตามนโยบายอย่างดียิ่ง จากกระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นดังนี้ โรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์ได้รับรางวัล โรงเรียนสีเขียวเบอร์ห้า ระดับหนึ่งดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงเรียนชุมชนบ้านเขากลม ได้รับโล่สถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับการคัดเลือกให้เป็น Best Practice ในโครงการพัฒนาและขยายผล ชุดฝึกปฏิบัติการใช้แนวทางการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน ด้วยระบบออนไลน์ จากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนบ้านหนองทะเล ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านคลองไคร ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวิทยาประชาคม ได้รับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ยังมีผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นระดับชาติ และระดับนานาชาติอีกหลายรายการ อันเป็นสัมฤทธิ์ผลจากความร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
สปปกระบี่ศรีเมือง